ครับ เป็นไงครับอาจารย์ อยู่ไหม
โอเคครับ
อยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
กันนะครับเขาเขาใช้หลิวสองคันครับตอนนี้ไม่รู้ ทำอะไร อ่ะ action ดูหน่อยครับ อืม ผมก็กำลังกินอยู่นะครับ ไหนดูนี่ หน้าตามเป็นยังไง
หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละครับ
นะฮะเดี๋ยวหามุมดีๆกันครับ มาแล้วครับ
หน้าตาเป็นยังไงเนี่ย
ต้องช่วยตัวเองนะครับไม่มีใครช่วยนะครับ
โอ้ซ่อซ่อซ่อเนี่ย ซ่อ ซ่อ ซ่อเดี๋ยว ซ่อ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 ที่แม่น เข้าปาก ได้แล้วก็ซับนี่
ไปแล้วครับ ขึ้นมาโชว์นะครับ อืม
ไอ้ขายที่หน้าแล้วเกิด
เอาผลงานมาโชว์นะครับ
ได้สิครับ
รู้สึกว่าเบ็ดเขาวุ่นวายเหลือเกินนะครับกี่หลังไม่รู้
ไหลหลัง
อืม โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
ได้ไหมครับ
บิ๊กไซส์ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอดูหน้าหน่อยฮะ